เย็นตายแล้ว
เอ้ยอันนี้น้ำพริกกะปิหนูเหรอ เอาถ้วยเล็กเนี่ย ครับผมสวัสดีครับกับเชฟศรขี้เมา คือเก่านะครับ บ่ทันได้พาเฮ็ดพี่น้องพากินก่อน กินก่อนกินก่อน มัน ช่วงเวียกช่วงงานเดี๋ยวมีโอกาส ค่อยสิได้พาเฮ็ดบัดนี้ยาวๆกันเลยกินข้าวพี่น้องเอ้ย ได้ต้มปลานิลนี่เต็มถ้วย ปลาใบปอปลานิล แล้วก็ได้ต้มจับฉ่ายนี่ต้มจับฉ่ายเต็มถ้วย ผัก แล้วก็อาหารพื้นบ้านเฮา ของแท้ไข่เจียวครับพี่น้อง น้ำพริกกะปิอยู่ข้างล่าง เมียเพิ่นกินน้ำพริกกะปิแล้วก็มีผักสดโอ้อายะเลย แซ่บๆกินสวมก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนอาหาร คือเก่า เชฟศรคนเก่าคนเดิม ขี้เมาแต่เอางานนะครับ
มันต้องสองนะหนูก่อนนะเก่งเก่ง
อ่ะ โอ้ คักอีหลีพี่น้องนี่ตอนนี้ไงนี่ ต้มปลานิล หอมเลย ใส่ปลานิลกับปลาไอ้ ใบปอพร้อมกันเลย สองอย่าง เฮียเอมาบีบแตรอะไรแล้ว ทำมองอยู่ แซ่บพี่น้องสมๆ ขึ้นอยากให้ต้มไส้มดแดงละ ต้มไส้มดแดงนี่คักอีหลี ต้มปลานิลบ้านเฮาเนี่ย ปลากะทิไม่กลางเนาะ เป็นเรื่องธรรมชาติของมัน ปลามีก้างหมูมีกระดูก นกมีปีกพี่น้องเอ้ย
มันมาส่งข้าวเลยเนาะ
เต้ยอะ
มาเร็วที่ไหน พ่อต้องอยากไปต้องมันจะ
ก็ปล่อยให้มันแบกอ้อมไปนู่นเลยเออ
เดี๋ยวมันก็ชนเรา
มาเร็วว่ะ ให้มันตั้งไว้ก่อน มันตั้งไว้ก่อน มาเร็วพึด
เวลาไม่ทำงานนี่มาเร็วเวลาทำงาน
<laughs>
มาเร็วขนาดนี้เลย
สั่งข้าวสารพี่น้อง
โอ้แกะด้วยนะ
เขามาส่งข้าวสารพี่น้อง อ้าย ต้มจับฉ่าย ดูวิธีเขาแกะด้วยลูก ต้มจับ <laughs>
ดูวิธีอะไรมันที่ปากอีกอยู่
เนี่ยต้มจับฉ่าย เนี่ยไปเบิ่งวิธีเขาแกะกระสอบเขา <laughs>
จะตันทำไมล่ะก็
ต้มจับฉ่ายไก่ ต้มไปสู่แม่เฒ่าแม่เฒ่าบ่กินเป็ดปกติต้องต้มจับฉ่ายเป็ด แม่เฒ่าบ่กินเป็ดก็เลยต้มจับฉ่ายไก่ให้เรา จัดเหลือไว้เจ้าของ สองถ้วย กิสุเตนะ ซาเมซา โอเคลูกได้ละ ครับพม่ามาส่งเขา คนไทยขับรถพม่าแบก อันนี้ถั่วพู กินกะปิหยาดกะปิเมียกินก่อน จักหน่อย อยากกินป่นอยากกินผัก พริกกะปิแม่เฒ่าเฮ็ดให้ ไปสวนยามใดก็แม่เฒ่าเฮ็ดน้ำพริกกะปิให้เทื่อละกระปุก เอามาไว้กินอยู่ร้านกินเทิงเฒ่าแก่กินเทิงลูกน้อง มาพี่น้องแซ่บๆ แซ่บๆแซ่บๆมากินนำกันกินนำกันกินข้าว แซ่บๆ ไทบ้านโนนเจริญก็มาเด้อไทบ้านโนนเจริญน่ะมากินข้าว ต้มปลานิล ครับ ต้มมันฮ้อนซดน้ำ ส้มมีแฮง ลองลูก ส้มปุยลุย นี่นะ อีหล่าเอาปลานิลหรือเอาปลากุด ไอ้ใบปอ เอาไปจักตอนดู เอาหัวปลาบ่ หัวปลาบ่ หัวปลานิลบ่ เอาปลาใบปอบ่ ปลาเนื้อมันเพิ่นเอาไว้ <coughs> เอาไว้ต้มขาย ต้มแกงส้มมื้ออื่น เพิ่นบ่ค่อยถนัดปานใดดอกต้มปลาบ้านเฮา เพิ่นก็สิกินน้ำพริกกะปิ กินไข่เจียวเพิ่น ทางไผทางมันพี่น้องเอ้ย จับฉ่าย ต้มจับฉ่ายนี่แฮงเก่าแฮงแซ่บ อุ่นไว้เรื่อยๆ ต้มหัวปลา มื้อนี้มื้อหยุดก็ได้นั่งกินข้าวสบายใจแหน่ มาแต่ไปต่อไอ้ทะเบียนรถมอไซค์ เดือนหน้าก็ไปต่อทะเบียนรถยนต์อีก กลับมาหิวข้าว เดือนหน้าต่อทะเบียนรถยนต์ เดือนนี้ต่อทะเบียนมอไซค์อีกสองคันนะ เออ ประกัน ทั้งต่อประกัน ต่อประกัน
กินไม่หมด เข้าอีกไหม
กินปาท่องโก๋ไปกี่คู่เมื่อเช้า กินไปตาลูก กินเรื่อยๆกินเล่น แม่กินข้าวบ่ได้เพิ่นกินกาแฟครับปาท่องโก๋ไปเจ้าของผัดบ่ได้กินกาแฟ คนบ่มักกาแฟเนาะ ถ้ากินปลาแล้วก็เอาข้าวไว้ให้พ่อ กินได้หมดแหละของลูกของเมีย ใส่ปลาพี่น้อง ใส่ปลาลูกค้ามาจอดหน้าร้าน ชะลอซื้อข้าวอยู่เนาะ วันหยุดครับ ซื้อปลาใบปอมาวันเสาร์นี่ คนอีสานบ้านเฮาอาจสิบ่ฮู้จักเนาะ ปลาใบปอเพิ่นเอิ้นภาษาใต้คนใต้ เกือบ2 โลเอามาแกงส้มขายมื้ออื่นแกงส้มใส่หน่อไม้ส้ม โอ้คัก
อิ่มแล้วจ้า
กี่นาทีลูก ปิดคลิปให้พ่อหน่อยไป โอ้ไข่เจียว กี่นาทีละ ครับจังไดกะนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะค้ำกันไข่เจียว ยังไง สู้เด้อพี่น้องเด้อชั่วโมงนี้ต้องสู้ สู้แล้วก็ <coughs> ดูแลตัวเองนะครับนะคือเก่าเชฟศรบ่มีหยังเว้ากับมีคือเก่าคำเก่าๆนะครับนะอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็สู้นะครับนะ สู้แล้วเราจะชนะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำให้รวย สวัสดีครับชอบกดไลค์ไม่ชอบไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับผม รอบสอง